สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่สิบนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆเมื่อคืนนะครับใน ลาวกาชาดนะครับผมให้หกกับ หกกับศูนย์ไปนะครับผลที่ออกหก สาม เจ็ด สี่ เจ็ดเนาะในรอบนี้เสียดายที่เลขหกไปอยู่ข้างหน้านะครับถ้าเกิดเป็นหก สามเรายังจะมาสายรูดนะครับอันนี้หลุดไป ดาวโจนส์ VIP ให้ห้ากับหนึ่งนะครับผลที่ออกห้า หนึ่ง สอง สี่ หกนะครับในรอบนี้ผมเสียดายที่ ไม่มีสองนะถ้าเกิดมีสองเนี่ยอาจจะได้ลุ้นสามตัวตรงนะครับพี่ๆเนาะห้า หนึ่ง สองเนาะผมให้ห้า หนึ่ง หก ใครรูดที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่หนึ่ง สองนะครับมาสายรูด หุ้นดาวโจนส์นะครับเมื่อคืนให้สามกับเก้าผลที่ออกเจ็ด เจ็ด หกกับสาม เจ็ดนะครับของเราเก้าไม่มา หกมาแทนเนาะใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สาม เจ็ดนะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับสลับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางของค่ำคืนของวันที่สิบนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมขอให้ รวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับเนาะก็ย้ำตลอดนะครับพี่ๆให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผม ลาวกาชาดนะครับผมให้ไปที่เลขสองกับเลขหก สายรูด ให้ไปที่เลขสอง สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด หก สาม หก สี่ หก เจ็ดนะครับสามตัวหก สอง เจ็ด นะครับอันนี้อันนี้เป็นเลขหกนะครับพี่ๆเนาะเป็นเลขหก นะครับอันนี้ลาวกาชาดนะครับ ส่วน ดาวโจนส์นะครับส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ได้เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับสายรูด ให้ไปที่เลขเจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะครับสามตัวหนึ่ง เจ็ด สี่ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดหก แล้วก็หนึ่งหกนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับค่ำคืนนี้นะครับผมได้ ผมได้เลขสี่กับเลขศูนย์นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เก้า สี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้านะครับสามตัวสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ แนวทางรอบดึกก็ประมาณนี้นะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับท่านใดที่เข้ามารับชมขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ